เพลงอะไรนั่น
เอาไปเลยค่ะ
ก็เอาไปสิ
นี่
เอ
ชอบมาก
อของใคร
ของไมโครค่ะ
ไมโคร ค่อนข้างเก่านะทำไมเลือกเพลงค่อนข้างเก่า
ชอบเป็นคนชอบฟังเพลงเก่าอยู่แล้วค่ะแล้วแบบมันรู้สึกว่าเพลงที่เก่าอะไรเงี้ย เมโลดี้เขาจะคล้องจองกัน คือเป็นคนชอบแต่งกลอนค่ะฉะนั้นมันมันเลยแบบฟังแล้วมันลื่นหูอะค่ะ มันรู้สึกแบบมันมันอินได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เคยดูพี่หนุ่ยโชว์คอนเสิร์ตแบบดูใน YouTube เนี่ยค่ะ แล้วก็แบบ คือเมโลดี้หรือว่าวิธีการร้องอ่ะมันไม่ได้แบบโชว์พลังอะไรเลยแต่ว่าทุกคนแบบอินกับมันมาก แล้วมันมันมาก ถ้าเราแบบ คือที่พี่เขาทำมันมันเจ๋งมากค่ะ คือจำจำเพลงนี้มากๆเลยค่ะ เวลาที่ดูก็ชอบมาก
อืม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 
เดาไม่ถูกจริง
ยังนึกถึงตอนทำงานเลยนะตอนสมัยใหม่ เพลงแรกที่อำพล